อืม
ว่าแต่ว่าในช่วงต่อจากนี้ค่ะ กีฬา Challenge
ครับ เขาบอกว่าจะ
อุ้ย
เป็นช่วงที่ดีมาก
พาไปดูคุณ kraokaew สตูวิก
คราวแก้วสตูวิชน้องแซนดี้
ใช่แล้วเออ
แซนดี้
โอ้ยหน้าตาดีมากเลย
น่ารักหล่อมากเลย
จะมาโชว์เทคนิคการวิ่งรถให้เราดู
ขับรถต้องวิ่งทำไมล่ะ
โอ้เป็นนักขับระดับโลกนะ
เรียกให้มันแตกต่างเลยไงขับรถแล้วก็วิ่งรถไง
ขึ้นเนาะ
ขับรถขับรถ
ไม่เคยเดี๋ยวเราเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปวิ่งรถหน้าปากซอยก่อนไม่เคยได้ยินเหรอโอ้ย
ไม่ ไม่ใช่แล้วแหละฉันจะประมาณนี้นะจะเป็นการแข่งรถเราพี่มัดภูบดินทร์ไปประกอบพี่มัดก็นั่งในรถด้วย
เออ
ถูกต้อง
อ่ะ
เออ
เรียกว่าแค่ดูความหล่อของทั้งสองคนก็ฟินแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะรู้จักน้องคนนี้มากน้อยว่าเขาเป็นยังไงความสามารถเขาขนาดไหน
ค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันช่วงนี้จ้า
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาร์ชภูบดินทร์ผู้สุวรรณนะครับ และนี่คือช่วงของกีฬา Challenge นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ แสดงว่าวันนี้นะฮะเราจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับความเร็วมาฝากกับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบอกพี่อายกับน้องแนนกันเลยนะครับ ว่าเสียดายมากๆที่ไม่ได้มา เพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปเจอกับน้อง sandy เคราแก้วสตูวิกนะฮะซึ่งน้องคนนี้นะครับฝีไม้ลายมือในการขับรถนั้นไม่ธรรมดาไปคว้าแชมป์มานะฮะหลายรายการเลยทีเดียวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และวันนี้เขาก็จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในรายการกีฬา Challenge ครับอ้าวมาแล้วครับคุณผู้ชมอ้าวโอ้โหนี่มาแล้วฮะโอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาหล่อเหลามากนะครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
นะฮะโอ้โหมาจากกีฬา
อืม
Challenge ฮะน้อง sandy เคราแก้วสตูวิกฮะนี่คือนักแข่งรถนะครับ
ครับผม
Formula ทรีใช่ไหมฮะทำไมถึงมาชอบขับรถ
ใช่ครับ
Formula ทรีใช่ไหมเขาเรียก Formula ทรีใช่ไหมรายการที่เราแข่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ผมเริ่มจากรถโกคาร์ทนะครับเอ่อตอนผมอายุสี่ขวบ
ครับผม อ่า
แบบติดใจเลยนะครับ
ครับผม
เอ่อแล้วก็ผมแบบก็อยากไปฟอร์มูล่าวันนะครับ
ครับ
เอ่ออันนี้เป็นเส้นทางที่ไปฟอร์มูล่าวันก็ต้องผ่านฟอร์มูล่าสาม
อ๋อก็คือมีเริ่มจากสามไปก่อนไล่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
พูดถึงการแข่งขันรถฟอร์มูล่าเนี่ยพี่อยากให้ลำดับให้หน่อยว่า ranking เป็นยังไง
อืม
สาม สอง หนึ่งใช่ไหมปกติเวลาเราดูข่าวเนี่ยในเมืองไทยอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินแต่ฟอร์มูล่าวัน
อืม
ซะเป็นส่วนใหญ่
อืมครับผมก็ Formula One ก็ใหญ่ที่สุดนะครับ
ครับผม
เอ่อล่างนี้ก็มี จี พี สอง นะครับที่ผมพยายามเข้าปีหน้านะครับ
ครับ ครับ
และก็หลังจาก จี พี สอง ก็มี Formula สาม ที่ผมแข่งอยู่นะครับ
อ๋อ อ่ะพี่ให้พูดถึงผลงานที่ประทับใจหน่อย
ครับ
นะฮะล่าสุด
เอ่อผลงานล่าสุดก็เป็นที่ Silverstone ประเทศอังกฤษผมได้แชมป์ทั้งสอง race เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ผมดีใจมากนะครับเพราะว่าเป็นสนามระดับ
ครับ
F1 แล้วก็เป็นสนามที่ผมชอบมากเลยนะครับ
อืม ครับแต่ละ
อืม
race เนี่ยนักแข่งเยอะไหมฮะ มีกี่คันครับ
แต่ละ race ก็มีมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับ
อ๋อมากกว่า
อืม
ยี่สิบ คัน
ใช่ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับในยุโรป
ครับ อืม
ครับ
นะฮะ แต่วันนี้เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าจะดวลกับน้องแซนดี้ยังไง
อ๋อก็ผมว่าเราเข้าในรถกันแล้วก็ลงสนามนะครับ
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะน้องแซนดี้ท้าผมบอกว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปนั่งในรถกับเขาแล้วเดี๋ยวน้องก็จะขับให้ผม
อืม
เอาละครับเดี๋ยวผมเตรียมใจแล้วเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับว่าน้องแซนดี้จะทำอะไรกับผมบ้างในรถครับผม คุณผู้ชมครับ โอ้โห เร็วมากเลยฮะ โอ้โหใครเข้าไปนั่งในนั้นนะครับโอ้โหนี่เหงื่อเหงื่อ
เป็นไงบ้างครับ
เหงื่อเต็มไปหมดเลยฮะ
<laughs> อืมครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นการขับรถ น้องแซนดี้ขับรถได้เร็วมากผมครั้งแรกในชีวิตครับที่นั่งรถเร็วขนาดนี้นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงมีบางช่วงนะครับทิ้งโค้งนะฮะผมนึกว่าหลุดไปแล้ว มีแบบ
<laughs> ครับ
หักขับเข้ามาอีกฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ อืมครับ
ขอคารวะครับ
อ๋อไม่ไม่ครับ <laughs> ครับผม
โอเค เอาละครับเดี๋ยวให้น้องแซนดี้ฝากหน่อยนะครับถึงรายการต่อไปนะฮะที่เราจะไปแข่งขัน
อืม ครับ ก็รายการต่อไปนะครับเป็นที่สนามสปาฟรังโกชัมนะครับที่ประเทศเบลเยียมวันที่หกกับแปดกันยานะครับ
ครับ อืมโอ้โหแล้วก็คุณผู้ชมครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมน้องแซนดี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแซนดี้ด้วยนะฮะนี่คืออนาคตของไทยเรานะฮะเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กำลังจะไปสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยนะครับวันนี้
อืม อืม
ผมมาร์ชภูบดินทร์ผู้สวัสดิ์นะครับแล้วก็น้องแซนดี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะมานั่งใหม่ได้ไหมฮะ
ครับผมแน่นอนครับ
แน่นอนนะครับผมวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อที่สุดอ่ะอยากนั่งรถอ้ยากจะไปอยู่
โอ
อยากจะไปคุยกับน้องแซนดี้อ่ะ
เรียกว่าเก่งนะอายุน้อยนี่สามารถทำผลงานได้ขนาดนี้ใคร
ครับ
มีความสุข
เออ
ชอบเรื่องราวของความเร็วก็ลองดูเทคนิคจากน้องเขาแล้วกันนะคะ
มาก จ้า
ใช่นะฮะอ่ะ
อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเฉลย
อ้าว เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล
เฉลยคำถาม
คำถามใช่ค่ะ
้ว
บอกว่าทีมวอลเลย์บอลที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนี่ก็คือ
ปานามา
โอ้
เอลซัลวาดอร์อย่างเงี้ยมั้งโอ้ยบราซิล
บราซิล
เออ
เออแค่นั้นแหละมันยากเย็นอะไร
ก็นี่ไงฉันก็แก้แกแล้วไงผู้ที่ได้
เออ
ค่ะ
โชคดีนะคะ ได้รับลูกวอลเลย์บอลคือใครจะแตง
ใช่แล้วนะฮะก็
ใช่อะไร
แหมก็ใช่แล้วคนที่ได้รางวัลน่ะ
ชื่อ
เดี๋ยว
เราจะบอกหรือยังเนี่ย
อะไร
คุณอะไรคุณอะไร
คุณสุภาวดีไพ
คุณสุขาวดี
ถูกต้องแล้ว
รัตน์
จากจังหวัด
จากจังหวัดนครสวร
นครสวรรค์
ถูกต้องแล้วนะฮะ
รค์
อืม
แต่ผมเนี่ย
โอ้
อุยเจียวจ้าวกันจังเลยอ่ะ
บอกได้เลย ใช่สิก็เดี๋ยวใกล้จะหมดเวลา
นี่มันจะตีสอง
อะไรอะไร
แล้วเราแ
แล้วนะ
คุณจะบอกอะไรคุณจะบอกอะไร
จกรางวัล คำถามสัปดาห์นี้เนี่ยผมขอคำถามที่เกี่ยวกับแขกรับเชิญของเราได้ไหม
ก็ได้
อืม
เอ
เลยนี่ไง
อเพื่อที่จะแจกรางวัลเขา
เอาเทปแรกได้ไหมแขกรับเชิญเทปแรก
ครับ
เอาเอาเทปนี้สิคะ
เทปนี้
น้อง sandy เคราแก้วสตูวิคของเราถามว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาได้ไปแข่งรายการอะไร
อืม ค่ะ
ระหว่างข้อ A นะคะยู
ซีเกม
เขาไม่ได้แข่งรถหรือเปล่า
เออ
ข้อ A นี่คือยูโรฟอร์มูยูโรฟอร์มูล่าหรือข้อ B ค่ะฟอร์มูล่าวันมีแค่นี้แหละ choice ไม่ยากนะคะส่งมาค่ะ
ค่ะ
ครับ
เจาะสนาม แอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม ผู้ที่ตอบถูกแล้วก็เร็วที่สุดสองท่านแรกนะคะมีนี่เลยอันนี้คือหนึ่งคนได้สองรางวัลเลยนะ
ครับ
อืม
ก็จะมีเป็นรูปพร้อมลายเซ็นของน้องแซนดี้นะคะหล่อๆแล้วก็รวม
เท่มากอ่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งหมวกพร้อมลายเซ็นของน้องแซนดี้ด้วยนี
อืม
ใช่ฮะพิ่เศษสุดๆฮะตรงที่แซนดี้ไม่ได้เซ็นเองเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
นี่ลายเซ็นแซนดี้
เขาเซ็นเองกับมือมาโถ
นี่ กลิ่นยังอยู่เลย
อันนี้ก็ดมตลอด
แซนดี้
พี่อาย
จริงๆแล้วเป็นน้ำผ่องใส่มาก่อนนะ
พี่อายโชคดีนะลูกนอนแล้วเนี่ยถ้าลูกดูในลูกร้องไห้เลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทำการแสดงแตง
อ๋อทำการแสดง
แล้วปิดท้ายอะไรจ๊ะ
โอเค
ปิดท้ายเราจะให้ไปดูลีลาพิ้วๆนะของแบบฟรีสไตล์มอเตอร์ครอส
ค่ะ
โอ้ yeah again please
ไม่ใช่ใช่ฟรีสไตล์มอเตอร์คอร์สอ่ะอันนั้นอ่ะนะฮะเจ๋งมากอันนี้
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะส่วนอย่าลืมติดตามข่าวกีฬาสนุกๆแบบนี้ได้นะคะที่เจาะสนาม Midnight ทุกคืนวันอังคารตีหนึ่งตรงแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีค่
เวลาตีหนึ่งนะ
ครับ
ะ
จ๊ะ
ใช่วันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่อายน้องแนนแตงโมลาไปก่อนสวัสดี
ใช่จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ